เปรียบพ่อแม่เช่นโคมทองส่องชีวิต ช่วยชี้ทิศช่วยนำทางช่วยสร้างสรรค์ มอบความรักให้ความรู้ชูชีวัน ลูกจะหมั่นกตัญญูรู้คุณเอ่ย ความรักที่ยิ่งใหญ่ หล่อหลอมลงไปให้ลูกน้อย ลูกอยู่ในครรภ์พ่อแม่สุขสันต์ปลื้มใจ ลูกคลอดรอดเป็นทารก ยกจิตใจให้ท่านมีความหวัง เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ รายการรวมสาระธรรมะดี เสนอเรื่อง สามทุกข์ใหญ่ของพ่อแม่ ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่เป็นบุคคลที่สำคัญของลูกๆทั้งหลาย เพราะท่านเป็นผู้มีพระคุณสูงสุด เป็นหญิงชายคู่หนึ่งที่สำคัญในชีวิตเรา ท่านได้แบ่งได้ปัน กายจิตชีวิตให้เรา จนมีตัวตนเป็นคนหญิงชายบนโลกนี้ได้ เพราะมีพ่อแม่เป็นแดนเกิด ให้กำเนิดเกิดลูกหญิงลูกชาย ควรที่ลูกทั้งหลาย ควรศึกษาและปฏิบัติให้ดี ลูกที่ทำดีกับพ่อแม่ ท่านจะรับสิ่งที่ดีๆ โอกาสที่ดีๆ งานที่ดีๆ และก็บุคคลที่ดีเข้ามาสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุง ช่วยเหลือสงเคราะห์ และลูกหลานที่กตัญญูต่อพ่อแม่ จะเป็นคนที่แคล้วคลาด จากภัยพิบัติ อยู่เย็นเป็นสุข ความทุกข์ใหญ่ของพ่อแม่ท่านผู้ชมทั้งหลาย จริงๆเนี่ย มีความปรารถนาจะเล่าให้ลูกทั้งหลายฟัง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังไม่ได้ ฟังได้เหมือนกันครับ แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน หนึ่ง ทุกข์ของพ่อแม่เนี่ย ทุกข์เพราะไม่มีลูก ทุกข์ในข้อนี้ก็เป็นความทุกข์ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยอมรับได้ ยอมรับระหว่างสามีภรรยา ที่ตกลงปรงใจอยู่กินกันสามีภรรยาเรียบร้อย วันเวลาล่วงเลยผ่านไป โทษทีครับ ไม่มีลูกน้อยเป็นพยานรัก ความรักของ สามีภรรยาคู่นี้ ก็จะถูกปรับเปลี่ยนไป เป็นความรักซึ่งกันและกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย เข้าอกและเห็นใจ ทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน หลายคนก็จะแปลความรัก ไปอยู่กับการงานธุรกิจกิจกรรมน้อยใหญ่ ก็ทุ่มเทกับงานที่ทำกิจกรรมที่ปฏิบัติด้วยความรัก ด้วยความสุข หลายคู่ ก็เติมเต็มด้วยการเลี้ยงสัตว์ เช่น บางคนก็ เลี้ยงสุนัข เรียกเอาเป็นลูก หลายคนก็เลี้ยงแมว เรียกเอาเป็น ลูกรักลูกน้อยตั้งชื่อให้เหมือนคนเลยครับ หลายคนก็จะไปรักวัตถุสิ่งของ บางครอบครัวก็โทษทีไปขอลูกพี่ลูกน้องคนใดคนหนึ่ง มาอุปถัมภ์บำรุงเลี้ยงเป็นลูก บางคนก็ไปขอเป็น มีบุตรบุญธรรม ก็แล้วแต่วิธีที่จะชดเชย นี่คือความทุกข์เพราะไม่มีลูกท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความทุกข์ในข้อนี้ก็พอจะปรับให้อยู่ได้ ไปได้ดำเนินชีวิตได้ มีความสุขขึ้นมาบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นความทุกข์อยู่ดีนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า พอไม่มีลูกเป็นพยาน จะต้อง หย่าร้างกันจะต้องหาเรื่องขุ่นข้องหมองใจก็ใช่เหตุ เพราะรักกัน มีแต่ได้ได้มิตรภาพ หลายคู่อยู่กันอย่างมีความสุขครับเพราะเข้าอกและเข้าใจ สอง ทุกข์ในระดับที่สองคือทุกข์เพราะลูกตาย ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ทุกข์ ถ้าลูกพิกลพิการก็ยิ่งทุกข์ขึ้นมาอีก แต่ถ้าลูกตายก็ยิ่งทุกข์ท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ทุกข์เหล่านี้ก็จะถูกบรรเทาเบาบาง ทำใจได้ ก็คือยอมรับ สภาพของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น โทษทีครับไม่มีลูกใครไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และสุดท้ายก็ต้อง ตายจากกันไป หรือล่วงลับกันไป ก็ทำใจ เพราะมันเป็นสัจธรรม เกิดแก่เก็บตายหญิงชายต้องพบ หลายครั้งเราไปงานศพมักจะเห็นตาลปัตร ที่พระสงฆ์สวดพิธรรมสี่รูป นะท่านถือ ตั้งพัด แล้วก็สวด จะมีคำว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น หรือบางสำนวนก็เกิดแก่เก็บตาย เราก็เห็นจนคุ้นเคยท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ถ้าลูกตายด้วยอาการที่เป็นปกติธรรมชาติ นะเก็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ตาย อันนี้ก็พอเริ่มทำใจทีหน่อย แต่ถ้าลูกที่อุบัติเหตุเนี่ย พ่อแม่จะเสียอกเสียใจมาก เพราะเขาด่วนกระทันหันไป ร่วง ล่วงรับอย่างรวดเร็ว ไม่ทันตั้งตัวตั้งใจ ก็เป็นความทุกข์ แต่พ่อแม่ก็พอจะปรับใจได้ ทำใจได้ ด้วยการให้กำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างสามีภรรยา เครือญาติทั้งหลายก็ปลุกปลอบให้กำลังใจ ทุกข์ในระดับที่สามท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นทุกข์ที่พ่อแม่ไม่ปรารถนา ไม่อยากได้ แต่บางทีมันก็ปฏิเสธไม่ได้ บางทีก็ ทำใจยากลำบากเหมือนกัน แต่จงเชื่อเถอะว่าพ่อแม่น่ะทนกับลูกที่ดื้อด้านได้ ทนกับลูกที่สอนไม่ได้ ทนกับลูกที่ไม่เอาฐาน ทนกับลูกที่สร้างแต่ปัญหา ทุกข์ในข้อที่สามเนี่ยเป็นทุกข์ที่ที่มากท่านผู้ชมทั้งหลาย ก็คือทุกข์เพราะลูกเป็นคนดื้อด้าน เกเร คำว่าดื้อด้านก็คือ ไม่เอาสักด้าน ด้านการเรียนก็ไม่เอา ทำงานก็ไม่สู้ อยู่ร่วมกับคนอื่นก็ปรับตัวไม่ได้ ทำอะไรก็ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่รับผิดชอบ อย่างนี้เรียกว่าดื้อทุกด้านหรือดื้อด้าน สอนไม่ฟังสั่งไม่เชื่อ ประเภทหนึ่งก็คือ เกลียดคนสอนงอนคนสั่ง ชังคนที่ไปตำหนิติเตียน เพราะฉะนั้น ต้องยอมให้คนอื่นสอนชีวิตถึงจะดี ยอมฟังความคิดเห็นคนอื่นครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชาหรือแม้บางทีก็ต้องฟังลูกน้องบ้าง เพราะบางทีเป็นลูกพี่อาจจะประมาทก็ได้พลาดพลั้งก็ได้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ทุกข์เพราะลูกดื้อด้านเนี่ยดื้อด้านด้านใดบ้างท่านผู้ชมได้ หนึ่ง ดื้อด้าน กับความเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจก็คือ ไม่สนใจที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น ตื่นสาย ไม่ชอบทำงาน ไม่ขนขวาย กินน่ะกิน นอนน่ะนอน สนุกสนานแต่ไม่ทำงานไม่สร้างรายได้ เรียกว่าขี้เกียจ ขี้เกียจก็เป็นเสนียด พ่อแม่ก็ไม่ปรารถนา เป็นความทุกข์ เป็นความเครียด สอง ดื้อด้านเพราะมารยาทไม่ดี ไม่มีสัมมาคารวะ พูดจาไม่เพราะกับพ่อแม่ พูดจากระโชกโฮกฮาก กระแทกแดกดันประชดประชันท่าน พ่อแม่ก็เจ็บใจ หนักใจอึดอัดใจ เมื่อได้ยินคำของลูกที่พูดไม่ดีเนี่ย พ่อแม่หลายคนถึงกับน้ำตาไหลนะท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อหน้าอาจจะไม่แสดงอาการ แต่พอลับหลังนี่พ่อแม่หลายคนร้องไห้เนี่ย เพราะไม่คิดว่าลูกจะพูดเช่นนั้น มันคำว่ามารยาทไม่ดีเนี่ย ต้องรักษาน้ำใจพ่อแม่ พ่อแม่รักเรามาก หวงเรามาก หวงห่วงนะท่านผู้ชมทั้งหลายหวง คือหวงลูกอ่ะ กลัวจะลูกเป็นโน่นเป็นนี่ ห่วง เป็นห่วงว่าจะอยู่ดีไหมเก็บป่วยไหมเดินทางปลอดภัยไหม เก็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า ท่านเป็นห่วงเป็นห่วง เรามาก เพราะท่านเลี้ยงเรา ตั้งแต่อ้อนแต่ออก จนกระทั่งเติบใหญ่ มันการแสดงมารยาทที่ดีต่อพ่อแม่เนี่ย มันเป็นกุศลอันดี เป็นเกราะป้องกันภัยให้ลูก และเป็นแรงผลักดันให้ลูก เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่ตรงกันข้าม ถ้าลูกมารยาทไม่ดีต่อพ่อแม่โทษทีกระทืบเท้าใส่ แสดงท่าทางขึงบึ้งตึง ทำตาขวางใส่ บางคนก็ ถมน้ำลายใส่โอ้อันนี้อันตรายมากเลย มันเป็นบาปเป็นกรรม ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองได้ยาก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านงานเงินความรักสุขภาพ มีกระพ้องกระแพร่ง หรือลุ่มลุ่มดอนดอนไม่เต็มที่ไม่ดี สาม พ่อแม่เป็นทุกข์กับลูกก็เพราะ เป็นคนไม่มีน้ำใจ ทำงานแล้วหลายคนมีเงินเดือนนะ ตอนก่อน สมัยเรียนก็ดี สมัยทำงานใหม่ๆก็ดี ก็มักจะพูดพ่อแม่เดี๋ยวหนูทำงานผมทำงานเดี๋ยว หนูส่งให้พ่อแม่เองไม่ให้ลำบากหรอก ใครก็พูดได้ประโยคนี้ แต่คำใครจะทำลูกคนไหนจะทำได้นี่อันนี้ต้องพิสูจน์กันละ เพราะท่านไหนที่ทำได้ก็ชื่นชม อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งให้รักษาระดับสิ่งที่ดีเอาไว้ ส่วนลูกคนใดยังไม่สามารถทำได้ แต่พูดได้แต่ยังทำไม่ได้เนี่ย ต้องปรับนะครับ ทำให้ได้ ท่านจะได้รับความสุขพิเศษ ท่านจะได้รับความ มหัศจรรย์ในชีวิตมากขึ้น ด้วยความเป็นคนมี น้ำใจกับพ่อแม่ พูดจาดีกับท่าน ท่านก็ชื่นใจ มีของกินให้ท่านใช้บ้าง เรากินของจากพ่อแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว มากไหมท่านผู้ชมมากครับ ชั่งเป็นกิโลวัดตวงได้ไหมไม่ได้ ข้าวน้ำอาหารขนมนมเนย อุ้ยสารพัด ปีหนึ่งห้าปีสิบปีไม่น้อยนะท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามีน้ำใจให้ท่านบ้าง ซื้ออาหารที่อร่อยอร่อย เรามีเวลาพาลูกหลานครอบครัวตัวเองไปกิน นึกถึงท่านไหม ซื้ออาหารอร่อยอร่อยมากินคิดถึงท่านไหมแบ่งปันท่านไหม ถ้าคิดกลับกันณวันหนึ่ง เรามีลูกเองเราก็คงอยากได้น้ำใจจากลูกแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย โบราณก็บอกว่า หว่านพืชก็หวังผล หว่านพริกก็หวังจะได้พริก หว่านข้าวก็หวังว่าจะได้ข้าว ปลูกถั่วหว่านถั่วก็หวังว่าจะได้ถั่ว ปลูกสิ่งใดก็หวังผลสิ่งนั้นเช่นกัน เหมือนกันทุกคน ชุบเลี้ยง ดูคน ก็หวังน้ำใจ น้ำใจนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย มันวัดชั่งตวงเป็นสิ่งของไม่ได้ แต่มันก็แทนน้ำใจได้เหมือนกัน เช่นถืออาหารให้ท่าน ท่านก็ชื่นใจเพราะมันไปเลี้ยงเลี้ยงกาย อาหารที่ลูกซื้อให้พ่อแม่เนี่ย พ่อแม่จะกินได้อย่างความชื่นอกชื่นใจ เสื้อผ้าที่ลูกซื้อให้ท่าน ท่านจะใส่ด้วยความภาคภูมิใจ มีความปิติอิ่มเอิบใจ แม้เสื้อผ้าตัวนั้นจะราคาไม่แพงนะ แต่คุณค่าทางจิตใจมันล้น มากมายมหาศาล คือใส่แล้วหรือไม่ได้ใส่เห็นท่านก็มีความสุขแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย นะ ต่อเติมเสริมแต่งที่อยู่ อันนี้ก็สำคัญ หลายคนอยู่บ้านจัดสรร หลายคนสร้างบ้านใหม่ ราคาแพงกู้มาทำบ้านเสร็จเสร็จเรียบร้อย นะสองห้องนอน สองห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่ ทรงโมเดิร์นทรงไทยทรงประยุกต์ มากมายครับ แล้วเราเคยเหลียวดูที่บ้าน ถิ่นกำเนิดเกิดเราไหม เตียงที่แม่นอนเนี่ย พังหรือยัง ฟูกที่แม่นอนมาเนี่ยสิบปียี่สิบปี มันผุมันพังมันทรุดตัวแล้ว หรือบางทีโต๊ะแป้งที่ท่านใช้เนี่ยขามันหักแล้วกระจกมันร้าวแล้ว ห้องน้ำที่ท่านใช้อยู่ เป็นแบบ นั่งยองๆราดต่ำๆ ควรจะเปลี่ยนให้สูงขึ้นดีไหม เป็นแบบชักโครกลาดน้ำได้ ท่านก็รู้สึกนั่งสะดวกสบาย ไม่สุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุจะหกล้มหรือลื่นล้มในห้องน้ำ แล้วก็มีราวให้ท่านจับเวลาลุกพยุงตัวขึ้น ไปทำให้ท่านนะ แล้วอานิสงส์บุญบารมีจะเกิดขึ้นกับลูกคนนั้น แม้จะเป็นเรื่องไม่สำคัญแต่มันจำเป็นท่านผู้ชมทั้งหลาย จำเป็นครับกับสำหรับพ่อแม่ที่สูงวัย ต่อมาก็ยารักษาโรค จริงลูกหลายคนอยู่คนละที่คนละแห่ง แต่คำว่าสวัสดิการให้พ่อแม่ เป็นเรื่องจำเป็นสำคัญ มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง น่าสนใจมาก ครอบครัวนี้มีกติการ่วมกันเลย นะ มีลูกอยู่สี่คน เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย ในครอบครัวก็จะตกลงกันว่า เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ย ให้ช่วยกันรักษาพยาบาล ด้วยการเฉลี่ยค่าห้องที่พัก ค่ารักษาพยาบาลให้แม่ ถือว่าท่านอยู่ห้องพัก พักเดี่ยวห้อง วี ไอ พี หรือห้องพัดลมแอร์ก็ตาม ช่วยกันออก และลูกหลานตระกูลเนี่ยเขาก็ช่วยกันจริงท่านผู้ชมทั้งหลาย ปรากฏว่าลูกหลานที่อุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่เป็นอย่างดีเนี่ย ลูกคนโตคนกลางคนเล็ก เจริญรุ่งเรืองทั้งนั้นเลย มีกิจการมีตำแหน่ง ทำงานราชการทำงานรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้ประกอบการเองทำงานอิสระ เจริญรุ่งเรืองครับเพราะรักพ่อแม่ ไม่ทอดทิ้งนิ่งดูดายท่าน นี่สำหรับลูกที่มีน้ำใจก็จะได้สิ่งอะไรที่มากมาย แต่ถ้าลูกที่ไม่มีน้ำใจ ก็จะไม่ได้อะไร ที่มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะฉะนั้น ทุกข์ที่พ่อแม่มีเพราะลูกในข้อนี้คือทุกข์เพราะลูก เป็นคนดื้อด้านไม่มีน้ำใจ แล้งน้ำใจ ข้าวจะกินแต่ละวันพ่อแม่ก็ลำบาก ที่นอนฝนรั่ว ฝาแตกร้าวพื้นก็แตก ห้องน้ำก็ผุพัง ถามว่าเราเป็นลูกไปเห็นแล้วเราจะมีความสุขเหรอ ทำไมไม่แบ่งปันท่านสงเคราะห์ท่าน ข้อที่สี่ ทุกข์เพราะลูกดื้อด้าน ทำร้ายท่าน ลูกไม่ดีเนี่ยทำร้ายพ่อแม่อยู่สองด้าน หนึ่ง ทำร้ายท่านทางด้านร่างกาย ทุบตี บางคนผลักท่าน หลายคนเสพสิ่งเสพติดแล้วไปขอเงินท่านไม่ได้โกรธท่าน เอามือผลักท่าน ล้ม บางคนหัวฟาดพื้น พิกลพิการ บางคนโทษทีสลบ บางท่านถึงกับต้องช็อกตายก็มี เพราะลูกประมาท ดื้อด้าน ทำร้ายท่าน ต่อมาทำร้ายทางจิตใจ พูดดูถูก พูดกระแทกแดกดัน พูดประชดประชันด้วยคำพูด ด้วยท่าทาง ซ้ำร้ายไม่พูดด้วยกับท่าน ท่านก็ทุกข์ใจ เพราะอยากปลดเครื่องพันธนาการออกจากเราจากครอบครัวก็ ให้อภัยกัน หันหน้ามา ขอขมาลาโทษอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อย่าจองเวรจองกรรมกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องรักใคร่สามัคคีกันเกิดมาในชาตินั้นจะเป็นเจ้าบุญในคุณเกื้อกูลหนุนส่งให้อยู่ดีมีสุข แต่ถ้าเล่นบทบาทที่ อิจฉา นะ วิตกกังวล โกรธเกลียด อาฆาตกันน้อยใจกัน ไม่พูดจากัน อันนี้ลังแต่จะสร้างเวรสร้างกรรม พ่อแม่ก็ไม่มีความสุข ลูกก็ใช่ว่าจะมีความสุข พอนึกถึงเห็นพ่อแม่คนที่ไรมันก็จะ เสียดแทงเข้าไปหัวใจทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนก็ตามท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือ เริ่มต้นกันใหม่ สิ่งที่พลาดไปให้เป็นบทเรียนเตือนใจ ทุกคนต้องเปิดใจให้กว้าง และเราจะเห็นสิ่งที่ดีๆงามซึ่งกันและกัน เลิกทำร้ายน้ำใจพ่อแม่ ชีวิตจะไม่แย่ไปกว่าที่เป็นอยู่ แต่ถ้าเลิกไม่ได้ ความเจริญรุ่งเรืองมันไม่เกิดขึ้นแน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่ห้า ดื้อด้านเพราะเป็นคนอกตัญญูลู่คุณ ดูถูกพ่อแม่ เยาะเย้ยพ่อแม่ ฉันมีทุกวันนี้มีเงินมีงานมีกิจการ หาเอง พ่อแม่ไม่ได้ส่งเสีย พ่อแม่ไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนหาเองเรียนเองอยู่เองกินเอง ถามจริงๆอ่ะมันมันจริงหรือเปล่า ลองคิดดูก็ได้มันจริงหรือเปล่า คุณโมเมไปหรือเปล่า หรือหลงเข้าใจผิดหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ จริงอยู่บางช่วงตอนเราต้องหาเอง แต่จุดสตาร์ทเริ่มแรกเนี่ย ใครที่หยิบยื่นให้ ใครที่ซื้อกระโปรงสวยๆกางเกงงามๆรองเท้าไปโรงเรียน สมุดปากกาดินสอ อาหารสตังไปโรงเรียน สมัยอาตมาเป็นเด็กน้อยป ประถมนี่นะผู้ชม ได้สตังไปโรงเรียนวันละห้าสิบสตังค์ ห้าสิบสตังค์เนี่ยเมื่อสมัย ห้าสิบปีนะฮะย้อนหลัง ส้มตำก็สลึงหนึ่ง นะฮะ อาหาร ก็สลึงหนึ่ง ข้าวห่อไปด้วย ก็กินอิ่มอยู่ได้ครับ <laughs> จนเป็นพระอาจารย์โตได้ทุกวันเนี่ย แต่ในสมัยก่อนนู่นคุณค่าเงินมันสูงอยู่ เพราะฉะนั้น เราก็เริ่มต้น เราเริ่มมีชีวิตจากท่าน เราเริ่มยืนเดินนั่งตั้งไข่ได้เพราะมาจากท่าน เรามีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด เราก็มีจุดเริ่มต้นจากพ่อแม่ท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าไม่มีท่านนะ ไม่มีเราอยู่บนโลกนี้หรอก ไม่มีตำแหน่งให้เรานั่ง ไม่มีเงินเดือนให้เราใช้ ไม่มียศศักดิ์ให้เราได้ครอบครองหรอก เพราะอย่าลืมกำพืชของตัวเอง อย่าลืมต้นกำเนิดเกิดชีวิตของเรา ต้องกลับไปบำรุงครับ บำรุง ต้นวาสนา บำรุงต้นตระกูล บำรุงผู้ที่มีพระคุณ จนเราสามารถทำคุณคนได้ ทำประโยชน์ได้มากทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้น ลูกที่พ่อแม่ทุกข์ใจเพราะไปเจอลูกที่อกตัญญูรู้คุณ ไม่เลี้ยงท่าน ไม่แบ่งปันเงินเสื้อผ้าอาหารที่อยู่รักษาโรคให้ท่าน ไม่ให้ท่านหรอกไม่พอนะ ยังดูถูกท่านอีก เนี่ย หรือบางทีก็มาประชดประชันท่าน บางทีก็สาปแช่งพ่อแม่ตัวเอง นะ เพื่อที่จะให้ได้มรดกเร็วๆใครที่ทำเช่นนั้น กรรมจะสะท้อนย้อนคืนมา ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ย อกตัญญูรู้คุณไม่ใช่สิ่งที่ดีและพ่อแม่ก็ไม่ปรารถนาด้วย พ่อแม่ทุกคนไม่ปรารถนาอะไรมากท่านผู้ชมทั้งหลายท่านฝากอาตมามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า พ่อแม่ไม่ต้องการปรารถนาอะไรมาก ขอน้ำใจเศษเสี้ยวนิดๆหน่อยๆท่านอยากจะบอกลูกทุกคนว่า ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามถึงคราวย่อยยับดับชีวา หวังลูกยาปิดตาคราสิ้นใจ ยามแก่เฒ่า ก็หวังว่าลูก จะประคับประหงมให้กินให้ใช้บ้าง คำว่าบ้างก็คือไม่ถึงกับต้องขาดแคลน ต้องยกย่องเชิดชูบูชาคุณพ่อแม่ เพราะลูกคนใดหลานคนใดเคารพ รักบูชาพ่อแม่ พ่อแม่เปรียบเหมือนเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง เป็นผู้ประเสริฐ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงเคารพพระบิดาพระมารดาของท่าน พระมารดา พอคลอด ประสูติพระองค์ท่าน นะได้เจ็ดวัน ท่านก็สวรรคต ไปจุติบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ ภายหลังมาพระศาสดา ช่วงเข้าพรรษาก็เสด็จไปโปรดพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นหนึ่ง หนึ่งพรรษาคือสามเดือน จนกระทั่งพระแม่ได้บรรลุ บรรลุธรรม เป็นเบื้องต้น ส่วนเสด็จพ่อพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงเป็นกษัตริย์ พอในวัยชรา พระศาสดาก็ไปเทศนา เทศ ให้กับเสด็จพ่อ ที่หัวเตียง เจ็ดวันต่อเนื่อง ในวันที่เจ็ด พระเจ้าสุทโธทนะพระบิดาก็ได้บรรลุธรรม นั่นคือความเมตตาความรัก ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ จึงเป็นผลดลบันดาลเกื้อกูลหนุนส่ง ให้พระองค์ได้บรรลุความดีสูงสุดของมวลมนุษยชาติบนโลกนี้ เราจึงได้รับอานิสงส์ มรดกธรรมจากพระศาสดาของเรา เพราะฉะนั้น ลูกๆทั้งหลาย เรามาปรับใจของเรา รักพ่อแม่ให้มาก ก่อนที่เราจะไม่มีพ่อแม่ให้รัก กอดท่านวันนี้ ก่อนที่จะไม่มีพ่อแม่ให้กอด ขอขมาท่าน ก่อนที่เราจะไม่ได้ขอขมา ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไป เลี้ยงกายท่านให้ท่านอิ่ม เรามีเวลาเลี้ยงกายคนอื่นมากมาย แต่เราเลี้ยงพ่อแม่เราแค่สองคนไม่ได้ มันก็น่าคิด เราต่อเติมเสริมแต่งบ้านเราให้สวยหรูงามตามากมาย เจียดเวลามาต่อมาเติมให้ท่านบ้าง เรามีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองสวัสดิการนู่นนั่นนี่ ก็เจียดสวัสดิการแบ่งปันมาถึงบิดามารดา ลูกคนใดบำรุงเลี้ยงบิดามารดาได้ เป็นกุศลอันดีเป็นบารมีอันงาม ชีวิตจะประสบความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟัง ธรรมะสาระจากวัดเจดีย์ สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจริญพร